ไอเดีย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูสวยถ่ายคลิป
หมาเฝ้าหมาค่ะ เห็นหมาบ่ค่ะ เห็นหมาบ่คะ หมาเฝ้าหมาค่ะ เอา <laughs> หมาเฝ้าหมาค่ะป้าว่าหมาเฝ้าหมาเพิ่นยกมือแกแด นี่หนูมาเล่นค่ะหนูมาเล่นจ้า หนูเข้ามาเที่ยวในบ้านค่ะหนูมาจาก
ปันมาซื้อขนม
ติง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 แม่เขาค่ะแม่เขาค่ะแม่เขาค่ะ แม่เขาค่ะ อะติงติงติง
ตัวนี้ก็เป็นนาฮักตัวนี้ก็เป็นตานาฮัก
ตัวนี้ตัวนี้ก็ ตัวใดเป็นตนาฮักนะลูกลาตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
อันนี้สองสองหลาย
ตัวนี้เด้
ก็สวยงามกว่า
โอเคโอเคโอเคสรุปแล้วป้าสวยกว่าบ่ได้ถูกใจจ้า
โอ้ ปันบังไปสวยซื้อโทรศัพท์ไหม
บ่ได้ถูกใจจ้า อืม
วิปัน
ดูหน้าเขาสิคะ
ไปสวยซื้อโทรศัพท์ไหม
ดูหน้าเขาสิคะ ทำไมเขาน่ารักจังเลยเนี่ย
ไหน เนี่ย
วันนี้เขาอาบน้ำค่ะเขาเขามาเล่นในบ้านค่ะเขาขี่รถมาเล่นจ้า
เอ๊ะมันมีเฟซนะเนี่ยโอ้เห็นละเห็นละ เฟซอ่ะ นี่ก็ไม่เคยเห็น
นั่นไงคะ
จอปัด
นั่นไงคะอันนั้นแม่เขาค่ะแม่เขาค่ะ นี่ละค่ะที่คุณครูพาไปหาหมอเพิ่นเพิ่นไข้น้ำนมนะคะตอนเพิ่นให้นมลูก
เจียวเจียว
อันนี้ลูกเขามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ตัวอวบอ้วน
เจียวเจียว เจียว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 
ตุ๊บปุ๋ยตุ๊บปุ๋ย
หน้ารถและปั่น
อันนี้อันนี้ก็มีหมาอีกสองตัวค่ะนี่ตัวหนึ่งอันนี้ก็ตัวหนึ่งค่ะ เอ้าโบแมนปลาย่างพีชพี่แม่อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
ไปสวยนี่มัวเว้ยแล้วยิ่ง
อันนี้ก็ตัวหนึ่ง <laughs> ป้าสวยมั่วบ่
เงี้ยง แม่ไปสวยมัว
ป้าสวยนี่มั่วป้าสวยอืมมึงดูมันคือนอนตูอยู่แถวบักดำๆนะคือเป็นตาหักแถววะ
เรื่องคิด
ฮะ
เนี่ยนี่บ่ฮะ
หืมหืม
ป้านั่นเนี่ย